สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI ทางช่องเปิดโลก PSI 90 ครับ
บริษัทซันโทรี่ เป๊ปซี่โค เบเวอเรจ ประเทศไทยจำกัดผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องดื่มภายใต้แบรนด์สินค้าของซันโทรี่และเป๊ปซี่โคในประเทศไทย มุ่งมั่นนำพันธสัญญาของซันโทรี่กรุ๊ปที่ว่ามิสุโตะอิคิรุหรือการอยู่ร่วมกับน้ำมาปฏิบัติให้เกิดรูปธรรมผ่านการดำเนินกิจการด้วยการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า และดำเนินโครงการเกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการมิสุอิกุ สอนน้องรักน้ำ ซึ่งดำเนินโครงการมาตั้งแต่ปี 2562 เพื่อให้ความรู้เยาวชนเกี่ยวกับทรัพยากรน้ำ ส่งเสริมให้เยาวชนไทยตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรน้ำและสิ่งแวดล้อม รวมถึงปลูกฝังจิตสำนึกให้เยาวชนอนุรักษ์น้ำในชีวิตประจำวัน เพราะเล็งเห็นว่าเยาวชนเป็นพลังสำคัญในการสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวก ทั้งในปัจจุบันและอนาคต รวมถึงการตอกย้ำความร่วมมืออันดี ระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน
คือบริษัท ซันโทรี่ เป๊ปซี่โค เบเวอเรจ ประเทศไทยจำกัดนะคะ ได้มีโครงการมิซุอิกุสอนน้องรักน้ำนะคะ ซึ่งโครงการนี้เริ่มตั้งแต่ปี 2562 นะคะ และในปี 2565 นี้นะคะ ทางบริษัทนะคะ มีวิสัยทัศน์ที่เรียกว่า Growing for Good หรือการเติบโตอย่างยั่งยืน ในการนี้นะคะ เราให้ความสำคัญในการดำเนินธุรกิจนะคะ ควบคู่ไปกับการรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็ทรัพยากรน้ำ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งสำคัญของบริษัทเราเป็นปัจจัยสำคัญในการผลิตเครื่องดื่มด้วยนะคะ ปีนี้เราได้มีโครงการดีๆนะคะ ทั้งหมดเป็นกิจกรรมรวมทั้งหมด 3 โครงการนะคะ โครงการที่ 1 ก็คือการจัดกิจกรรมสอนการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำนะคะ ในพื้นที่ 3 จังหวัดนะคะ ที่เราโฟกัส เพราะว่าโรงงานเราตั้งอยู่นะคะ ก็คือจะมีส่วนในของกรุงเทพมหานคร สระบุรีและระยองนะคะโรงเรียนที่เข้าร่วมทั้งหมดก็คือ 45 โรงเรียนนะคะ หลังจากที่เราได้ดำเนินโครงการจัดกิจกรรมสอนน้องรักน้ำอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำเรายังมีกิจกรรมโรงเรียนต้นแบบรักน้ำนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะมี โรงเรียนนะคะที่เป็นตัวแทนในแต่ละจังหวัดที่เป็นพื้นที่ที่เราโฟกัสก็คือกรุงเทพมหานครสระบุรีและระยองนะคะ 1 โรงเรียนนะคะที่จะได้ เข้าเป็นโรงเรียนในโครงการต้นแบบรักน้ำซึ่งตรงนี้นะคะทางบริษัทก็จะได้ให้การบูรณาการทรัพยากรน้ำของโรงเรียน และสุดท้ายแล้วทางบริษัทก็ได้มีการประกวดนะคะการจัดการออกแบบนะคะหลักสูตรการสอนสำหรับเด็กชั้นประถมของการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำซึ่งตรงนี้เราได้เชิญชวนนิสิตนักศึกษานะคะทั้งในภาคส่วนของครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์ที่เขาได้มีพื้นฐานในการออกแบบการจัด อุปกรณ์การสอนนะคะร่วมกับนิสิตและนักศึกษาจากคณะอื่นๆนะคะเข้าร่วมโครงการประกวดนะคะเราก็จะมีเงินรางวัลให้ค่ะความคาดหวังนะคะอย่างทางบริษัท ซันโทรี่ เป๊ปซี่โค เบเวอเรจ ประเทศไทยจำกัดนะคะที่เราริเริ่มโครงการมิซุอิกุนะคะสอนน้องรักน้ำนะคะตรงนี้ความคาดหวังของเราเนี่ยเราก็อยากให้เยาวชนนะคะนิสิตนักศึกษาที่เข้าร่วมประกวดนะคะให้ความสนใจนะคะแล้วก็ นำสิ่งที่เราได้ทำกิจกรรมโครงการต่างๆเอาไปริเริ่มแล้วก็เป็นการปลูกฝังนะคะจิตสำนึกให้รักทรัพยากรน้ำซึ่งตรงนี้เป็นความสำคัญเพราะว่าเยาวชนในวันนี้นะคะก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้าที่เขาจะช่วยสานต่อนะคะแล้วก็ช่วยดูแลรักษาน้ำต่ออย่างยั่งยืนค่ะนั่นคือเป้าประสงค์ว่าอยากให้โครงการบรรลุเป้าประสงค์และประสบความสำเร็จค่ะขอบคุณค่ะ
กรมทรัพยากรน้ำเองนะครับเป็นหน่วยงานอยู่ภายใต้สังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งในพันธกิจหลักหนึ่งก็คือการสร้างเสริมจิตสำนึกนะครับเพื่อจะให้ ทุกภาคส่วนนะครับมีจิตสำนึกในการที่จะอนุรักษ์ทรัพยากรฐานทรัพยากรต่างๆหนึ่งในนั้นก็คือทรัพยากรน้ำครับซึ่งการสร้างเสริมจิตสำนึกด้านทรัพยากรน้ำเนี่ย ในโครงการมิซุอิกุสอนน้องรักน้ำเนี่ยเป็นหนึ่งในปัจจัยพื้นฐานก็คือเริ่มจากเยาวชนนะครับแล้วขยายฐานไปยังภาคนิสิตนักศึกษาแล้วก็ภาคประชาชนทั่วไปซึ่งถ้าต้นกล้าคุณภาพเนี่ยมันเกิดขึ้นจากเยาวชนของเรานะครับแล้วก็สามารถที่จะทำให้ มีจิตสำนึกในเชิง นำไปต่อยอดในเชิงคุณภาพทำให้ฐานทรัพยากรโดยเฉพาะทรัพยากรน้ำนะครับสามารถที่จะ อยู่คู่กับเรานะครับอย่างยั่งยืนนะครับแล้วก็เราก็มีการใช้อย่างชาญฉลาดด้วยแล้วเนี่ยโครงการดีๆแบบนี้นะครับก็คาดหวังว่าจะให้ คุณภาพในเชิงทำให้เกิดจิตสำนึกแล้วก็ขยายผลไปได้ทั้งในระนาบทุกภาคส่วนต่อไปนะครับ กรมทรัพยากรน้ำเองก็มีโครงการในลักษณะดังกล่าวนะครับเพื่อที่จะลดผลกระทบที่เกิดขึ้นทั้งในเชิงปริมาณเชิงคุณภาพนะครับที่จะทำให้ประเทศชาติของเรานะครับก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงนะครับมีทรัพยากรน้ำใช้อย่างยั่งยืนต่อไปนะครับ
ครับก็ปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วม แต่ว่าบทบาทของเราก็คือกระทรวงมีหน้าที่ในการพัฒนากำลังคน แล้วก็นำเอาวิทยาศาสตร์วิจัยเนี่ยนำมาสู่การสร้างนวัตกรรมนะครับโครงการนี้มีประโยชน์มากนะครับเพราะว่า จะทำให้นักศึกษาในมหาวิทยาลัยของกระทรวงอวเนี่ยครับได้มีเวทีในการที่จะแสดงออกซึ่งความคิดสร้างสรรค์ มาสร้างสรรค์หลักสูตรนะครับที่จะนำมาสอนน้องๆในประถมในระดับชั้นประถมเนี่ยนะครับซึ่งน้องๆแต่ละรุ่นแต่ละชั้นปีนะครับแต่ละเจเนอเรชันเนี่ยก็จะมีความต้องการแล้วก็มีเทคนิคในการเรียนรู้ที่แตกต่างกันออกไปสิ่งนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับนิสิตนักศึกษาของเราที่เข้าร่วมโครงการนะครับในขณะเดียวกันกระทรวงอวของเราเองเนี่ยก็มี มีงานวิจัย มีองค์ความรู้ มีคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านน้ำเนี่ยหลายท่าน ซึ่งเราสามารถที่จะเรียนเชิญท่านคณาจารย์นักวิจัยต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยเข้ามาร่วมในโครงการในฐานะเป็นที่ปรึกษา หรือจะเป็นในฐานะที่เป็นกรรมการช่วยในการตัดสินนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับทั้งองค์คาพยพของกระทรวงอว เรามั่นใจว่าโครงการลักษณะเช่นนี้เนี่ยโครงการกระทรวงอว จะมีส่วนที่สำคัญในการที่จะช่วยให้โครงการประสบความสำเร็จ และทำให้เกิดการวินวินกันได้ทุกฝ่ายครับ
สุดท้ายนี้นะคะในตัวแทน จากตัวแทนของบริษัท ซันโทรี่ เป๊ปซี่โค เบเวอเรจ ประเทศไทยนะคะขอขอบคุณกรมทรัพยากรน้ำนะคะกรมควบคุมมลพิษนะคะสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะกล่องวิเศษที่เป็นพันธมิตรนะคะสำนักงานปลัดนะคะกระทรวง อุดมศึกษานะคะวิทยาศาสตร์และก็วิจัยและก็นวัตกรรมนะคะตลอดจน สำนักงานเขตนะคะประถมศึกษานะคะในพื้นที่สังกัดที่เราโฟกัสก็คือ3จังหวัดคือกรุงเทพมหานครระยองและสระบุรีนะคะที่เป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์และให้ความร่วมมือนะคะในการทำให้โครงการมิซุอิกุนะคะสอนน้องรักน้ำนะคะได้บรรลุเป้าประสงค์ของโครงการขอบคุณค่ะ